โอเคครับผมจะมาอ่านมังงะเรื่องบันทึกราชาอมตะนะครับตอนที่ สองร้อยสิบแปดถึงสองร้อยยี่สิบสาม ตอนครับถ้าใครรอเรื่องนี้อยู่ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับและกดแชร์กด subscribe โอ้โห โอเค ไปชมคลิปกันเลย ขอบคุณเพจผู้แปลเพจกุหลาบสีครามนะครับถ้าอยากติดตามแฟนเพจพี่เขาผมทิ้งลิงก์แฟนเพจพี่เขาไว้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ การจัดอันดับในครั้งนี้จะรุนแรงยิ่งกว่าขั้นก่อนๆแม้แต่โครงกระดูกข้างในตำนานที่ว่าสามารถเพิ่มพลังได้นับสิบเท่าก็ยังปรากฏขึ้นดังนั้นทุกคนอย่าได้ประมาทล่า การประลองจะแบ่งออกเป็นสามชุดชุดแรกจะเป็นการคัดเลือกหนึ่งร้อยอันดับแรกชุดที่สองจะเป็นการคัดเลือกยี่สิบหกอันดับแรกซึ่งทั้งหมดนี้จะกลายเป็นศิษย์ของนิกายจื่อหงโดยปริยาย ในชุดที่สามจะเป็นการจัดอันดับ ศิลาวิญญาณระดับกลาง หนึ่งพัน ชิ้นระดับต่ำหมื่นชิ้นมั่งคงยิ่งนัก โอ้ขอบเขตจุติใหม่ขั้นที่หก คนผู้นี้ควรจะเป็นศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดของสำนักควงซือผู้ที่มีโครงกระดูกข้างในตำนานคนนั้น นั่นมันสำนักดวงดาราหยางซือฮัวขอบเขตจุติใหม่ขั้นที่เจ็ดสามารถปลุกอาคมเวทเฉียงเต๋ามีข้อแตกต่างกันเล็กน้อย ส่วนทางนี้ สำนักเฟยเฉวียไปลิงฉวงขอบเขตหน้าตาขั้นที่แปดและครอบครองโครงกระดูกน้ำแข็งเจ็ดดารา เพียงสองวันการประลองก็ดุเดือดขึ้นเป็นเท่าทวีซื่อถูเต๋าและหวังให้หลงจากสำนักนานหลินมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของนิกายจื่อหงได้โดยไร้ข้อกังหา ในวันที่สามการประลองชุดที่สามการจัดอันดับได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ การประลองรอบที่เจ็ดหมายเลขสิบห้าหลี่ฟูเฉินกับหมายเลขสิบหกเจียงเทียน เป็นอาคมเวทโจมตีที่ธรรมดานัก ย่า เฮ้อ เฮ้ยนี่มันเจตจำนงกระบี่ระดับปฐพีขั้นสูงงั้นเหรอ น่าสนุกเขาดูแข็งแกร่งเล็กน้อย สำนักหลิงเทียน ศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดหลิงอี้เจี้ยน คงกระดูกเต๋ากระบี่หกดารา หลิงอี้เจี้ยนเพ่งกระบี่ชิงหยุนของเจ้าคงไม่อ่อนแอหรอกใช่หรือไม่ การประลองจัดอันดับชุดที่สามได้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อาคมเวทรูปแบบต่างๆได้ปรากฏออกมาให้เห็นอยู่มากมาย โจมตี ป้องกัน เขตแดน ลุกและรับ ล่างแยก หลี่ฟูเฉินได้สังเกตอาคมเวทของทุกคนอย่างใกล้ชิด การประลองรอบที่สิบหมายเลขสิบห้าหลี่ฟูเฉินและหมายเลขสามสิบแปดหวังเจี้ยน หลี่ฟูเฉินเราได้พบกันอีกแล้ว อ่าข้าอยากจะเห็นนักว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นเพียงใด งั้นเจ้าก็ต้องลองด้วยตัวเอง ทองคำปกปักกายา ข้าไม่ควรที่จะดูแคลนอาคมเวทรูปแบบพิเศษพวกนี้ เพื่อ แต่น่าเสียดายที่ยังระดับต่ำอยู่ ในการประลองนั้นทุกๆคนจะต้องประลองทั้งหมด สี่สิบเก้า รอบ ลี่ฟูเฉินได้ชนะติดต่อกัน ยี่สิบ รอบ และแล้วเขาก็ได้พบกับสหายเก่าจากงานเลี้ยงน้ำชาของสำนักฉางฉิงอย่างเล้งเฟิง นี่มันเป็นเจตจำนงกระบี่ระดับปฐพีขั้นสูงที่แข็งแกร่งมาก อาคมเวทหลายรูปแบบได้ถูกเอาชนะมามากมายแล้ว เขาสามารถทำได้เช่นไรกันงั้นเหรอ ความสามารถในการรับรู้ของเจ้าเด็กนี่น่ากลัวยิ่งนัก ชิงหยุนดง ดูนั่นเมล็ดพันธุ์ของสำนักหลิงเทียนก็สามารถรู้แจ้งในเจตจำนงกระบี่ระดับปฐพีขั้นสูงได้เช่นกัน ในการประลองอื่นๆ คนเหล่านี้แข็งแกร่งกันยิ่งนัก น่าเสียดายที่เมล็ดพันธุ์ของสำนักหนานหลินอยู่เพียงขอบเขตจุติใหม่ขั้นที่สี่เพียงเท่านั้น สนามประลองที่ห้าหลี่ฟูเฉินและฉิวเฟิง ลองรับกงล้อเพลิงอัคคีที่สามารถเอาชนะซื่อถูเต๋าได้ในครั้งเดียวดู อย่าคิดว่าเพียงกวัดแกว่งกระบี่จะสามารถโต้ เฮ้ย เมื่อการประลองดูเดือดมากยิ่งขึ้นทำให้สามารถเห็นได้ชัดว่าใครเก่งใครอ่อน นอกจากหลี่ฝูเฉินแล้วยังมีไปหลิงฉวง หลิงอี้เจี้ยน หยางซือหัวและผู้มีอาคมเวทกายาวลี ซุยหลงกวง และผู้มีโครงกระดูกคมดาบอย่าง หลานเฟยเอ๋อ มหาสมุทรคมดาบลวงตา สำนักจันทร์สีฟ้าคงกระดูกคมดาบหกดารา หลานเฟยเอ๋อ สงสัยคงต้องแสดงไพ่ลับออกมาสักใบแล้วสินะ เจตจำนงวรยุทธ์ระดับปฐพีขั้นกลางงั้นเหรอ วรยุทธ์เทพสุริยันผานผสานกับเจตจำนงกระบี่ตะวันมรกต แข็งแกร่งมากอาคมเวทกายาวลีของข้าไม่อาจต่อกรกับสิ่งนั้นได้ สำนักติ้งเต๋าคงกระดูกวาลีละมูลหกดาราซุยหลงกวง อาคมเวทวายุกานำ สวรรค์เขาบ่มเพาะทั้งกายาและพลังปราณแท้และทั้งคู่ยังอยู่ในระดับที่สูงมากอีกด้วย อันดับของสำนักฝึกยุทธหนานหลินจะต้องพุ่งทะยานเป็นแน่ หมายเลขหนึ่งหลิงอี้เจี้ยนและหมายเลขสิบห้าหลี่ฟูเฉิน ข้ายอมรับว่าเจ้าแข็งแกร่งแต่เจ้าก็ยังไม่อาจเป็นคู่มือของข้าได้ ไม่มีทางรู้จนกว่าจะได้สู้ ทรงพลังมาก ตาข่ายชิงหยุน ทักษะชิงหยุน กระบี่ดาวตก ในด้านเพลงกระบี่หลิงอี้เจี้ยนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ หลี่ฝูเฉิน ข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นถึงอาคมเวทกระบี่ของข้าหลิงอี้เจี้ยนผู้นี้ บัวบานกระบี่ โอเคครับก็จบแล้วนะครับก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับโอเคไปแล้วครับ